ครับ ถ้าเราจะเลี้ยงหนูนี่ต้องจองใช่ไหมครับ
อันนี้ก็แล้วแต
ช่างตู่ค่รับ
คือแล้วแต่ลูกค้ามาคุยกันนะว่า
ครับ
เพราะว่าตอนเนี้ยมัน ไอ้หนูมันมันโตไม่ทัน
อ๋อ
มันโตไม่ทัน
ที่เห็นอยู่นี่มีมีแต่พ่อพันธุ์หรือยังไงครับเนี่ย
อันนี้คือมีทั้งบ่อคลอดเนี่ยนะอันนี้ก็แม่พันธุ์
อ๋อที่เป็นแม่พันธุ์
อันนี้ ครับ อันนี้ลูกมันอยู่นี่เดี๋ยวจะแหวกให้ดู
อยู่นี่กี่ตัวครับเนี่ย
ก็รวมทั้งลูกน่าจะ
พันตัว
เกือบสองร้อยครับสองร้อยตัว
อ๋อเกือบสองร้อยตัว
เดี๋ยวดูก่อนแน่ลูกเขานะ นั่นนะแดง
อ๋อลูกจะเป็นแบบนี้เอง
ๆครับ
เลี้ยงง่ายไหมครับ
เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่าย
อ๋อแดงๆมันอย่างนี้ครับ
ครับ
อ๋อผมไม่เคยเห็นลูกเพิ่งเพิ่งเห็นลูกตัวจริงอย่างนี้ครับเป็นลูกหนูหนู
นี่ นี่
กี่ตัวครับตัวหนึ่งตัวหนึ่งนี่แม่เขาเนี่ย
แม่เขาตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณ ห้าตัวขึ้นครับบางตัวก็ สี่
เขาห่วงลูกเขาแล้วครับ
ครับผมลูก
อ๋อ แล้วอาหารให้เป็นกินแบบไหนครับเนี่ย
อาหารก็ มันจะมีอาหารสำเร็จรูปเนาะเป็นอาหารเม็ด
อ้าว
อาหารเม็ดแล้วก็ อย่างบ้านเรานี่ก็มีข้าวเนี่ยข้าวเปลือกพวกมันสำปะหลังอ้อย
อ๋อ อ๋อ
หญ้าเนเปีย
อ๋อให้ผสมกันอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้เอ้ยอันนี้คือเป็นน้ำอ๋ออย่างนี้เองเหรอ
ครับ ครับเนี่ย เป็นจุกน้ำจุกน้ำกระต่าย มีขายครับตัวนี้
อ๋อ
สั่งได้ Lazada ก็มี
อ๋อครับทางทางเราจะได้ครับ
สั่งได้เนี่ย ตัวเนี้ย
โอ้ทำเองเลยเนาะครับเนี่ยดัดแปลงเองอะไรเองเลย
ครับเนี่ย เวลามันมากินมันก็มากัดเนี่ยมากัดปุ๊บมันก็จะไหลน้ำไหลอะไรมัน
อ๋อ น้ำมันก็จะออกไหลทิ้งไปข้างนอกบอก
ครับ
เราเอามือจับได้ไหมครับมันกัดบอก
มันแย่เอามือแย่ลงไม่ได้ครับ <laughs> มันห่วงลูก
บอก เจ้าของก็ไม่ได้เหมือนกันบอก
ไม่ได้ครับ
อ๋อ
มันไม่ได้คุ้นขนาดนั้นว่า แม่พันธุ์มันจะห่วงลูก
เพิ่งออกได้ไม่กี่วันเองนะครับกี่วัน
ครับได้สามสี่วันมั้งสามวันมั้ง เริ่มดำแล้วสามวันสี่วัน
โอ้ ต้องปิดไว้ แบบนี้ผมใช้
ไม่งั้นมันปีน
โอ้มันปีนได้บอก
ใช่ครับ
ผมมีหลายบ่อเลยเนาะครับเนาะ
อืม อืมอันนี้ก็
อันนี้ต่อเชื่อมต่อถึงกันไหมหรือว่าไม่
คือผมต่อกันอยู่นะแต่ว่า
อ๋อ
ทีนี้หนูมันชอบมา มาออกันอยู่บ่อเดียวนะมันสุดท้ายก็เลยผมต้องกั้นนะ
อ๋อ อ๋อ อันนี้เป็นแม่พันธุ์
เนี่ยบ่อหนึ่งเขาจะเลี้ยงเนี่ยตัวผู้ตัวผู้จะตัวใหญ่
ครับ
แล้วก็ผู้หนึ่งเมียสองอันนี้ตัวเมียนี่ก็ตัวเมีย เนี่ยแค่นี้
ถ้าใครสนใจนี่ติดต่อช่างตู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ต้องจองล่วงหน้าก่อน
ไม่ต้องจองครับเพราะว่าลูกหนูมันมี ถ้าใครจองเงี้ยว่าจะเอากี่ตัวงี้นะมันต้อง
อ๋ออ๋อ
ก็จะได้เตรียมเตรียมอันนี้ให้อะนะเตรียม คนนี้หนูรุ่นเนี่ย
อ๋อนี่หนูรุ่นหมด
ครับ นี่ผมแยกแยกไปไว้นู่นบางส่วนนั่นนะ
ครับ
นี่คือลูกมันก็อีก ประมาณเดือนกว่าก็ ขายได้แล้วเนี่ย
ขายเป็นกิโลป่ะครับเนี่ยขายขายเป็นตัวครับ
ถ้าขายหนูเนื้อก็ตัวละร้อยห้าสิบบาท
ตัวละร้อยห้าสิบตัว
ครับ
ประมาณนี้ป่ะครับ หรือว่าใหญ่กว่านี้อ๋อ
ไม่ใช่ใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้ ตัวหนึ่งก็ประมาณเจ็ดแปดขีดอะ ประมาณนั้นนะ
ครับ ดูครับผมโอ้เยอะใส่เยอะเหมือนกันนะครับ
ครับ พอดีมัน มันทำว่าจะทำโรงเรือนต่อไปข้างหลังมันยังไม่ว่างเลยรื้อกระเบื้องอยู่
อ๋อ
รื้อกระเบื้องออกแล้วก็ ไปทำโรงเรือนข้างหลังจะย้ายจากออกจากตรงนี้นะ
อ๋อครับ
ย้ายไปอยู่ข้างหลัง
สุดยอดเลย ถ้าเบอร์ติดต่อเบอร์อะไรครับช่างครับถ้าเกิดว่ามีใครสนใจครับ
ก็ศูนย์เก้าสี่
ครับ
ศูนย์ห้าเก้า
ครับ
ศูนย์หนึ่งเจ็ดห้า
ศูนย์เก้าสี่ศูนย์ห้าเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดห้า
ครับ
ช่างตู่นะครับ
ครับ
ทางรถก็เหมือนกันวะ
เหมือนกันครับ อันนี้ก็
แมว แมวนี่มีปัญหาไหมถ้าเกิดเราเปิดอะไรอย่างนี้แมวมัน
ถ้าเปิดไว้หนูมันจะปีนขึ้นครับมันปีนขึ้นบ่อได้นะ
บอก
ครับ ยิ่งตัวเล็กๆขนาดนี้มันปีนเก่ง
อ๋อ
แต่ตัวใหญ่ไม่ค่อยปีนแต่พวกขนาดเนี้ยปีน อันนี้ก็ลูกแม่ลูก
เริ่ม เริ่มจากเพาะเริ่มจากกี่ตัวครับนี่เริ่มแรกเริ่มจาก
สามตัว
โอ้เริ่มจากสามตัว
ครับ
โอ้ไปไปได้มาจากไหนเริ่มแรกครับโอ้นี่มันปีนมา
ไอ้บ้าน บ้านอะไรนะโคกปลัดแล้วเหรอ วังปลัด
โอ้ประหลาด
ที่ขอเรานี่แหละบ้านวังปลัดบ่
โอ้อยู่ซีโคอ๋อ เขาเลี้ยงเป็นอาชีพเหรอเขาเลี้ยงเยอะป่ะ
แล้ว ใช่เจ้านั้นเขาเลี้ยงเป็นฟาร์มเลยเป็นอาชีพเลย
เลี้ยงเยอะเลยป่ะครับ
หลายบ่ออยู่นะ
อันนี้อันนี้ลูกเขานะครับนี่
ครับ
โอ
นี่ลูกก็ประมาณห้าหกตัวมั้งหกตัว
้ อันนี้เขาจะปีนนะครับเนาะ
นี่มันห่วงลูก
โอ้ย โอ้หวงลูกขนาดโตแล้วยังหวงอยู่นะครับ
ใช่ครับ
โอ้กัดอุ้ย
เนี่ย
กัดเจ็บเหมือนกันนะครับ
โอ้ยทะลุเลยแหละ
ฟันเขาแข็งแรงเนาะ
ครับ
เขาเป็นตระกูลพวกไอ้นาคเนาะพวกอะไรนะ
ใช่
พวกอะไรไอ้ที่สารคดีอ๋อ
พวกกัดแทะไม้อะฟันมันจะแข็งพวกเนี้ย
อ๋อพวกนี้แข็งเหมือนกันเลยบอกครับ
ครับแข็งหมดเลยพวกหนูหนูพุกใหญ่
โอ้สบายเลยไม่ต้องให้น้ำเหมือนที่อื่นนะที่อื่นเอาน้ำให้ไว้แค่นี้เนาะ
อ๋อที่ว่าเป็นเป็นเป็นแก้วอ่ะเป็นแก้วอย่างนั้นมันชอบคาบคาบขี้คาบเศษนี่ไป
อันนี้เราเติมเรียบร้อยเลย อ๋อ มันสกปรกเนาะ
ใช่แต่เงี้ยมันสะอาด
อันนี้ให้เรียบร้อยเลยดูว่าครับโอ้ทำง่ายๆเองเนาะ
ครับเนี่ยง่ายๆเนี่ยเตา
ที่อื่นเขาก็ทำแบบนี้บอกครับที่เป็นหรือว่าทำเองครับ
ก็แล้วแต่ใครจะไปยุกใช้ครับแต่ว่าถ้าบ่อหนึ่งต่อขวดหนึ่งก็ยังดีนะ
อ๋อ อ๋อครับ
บางทีไอ้จุกน้ำฝั่งนู้นนะมันเสีย
อู้ อู้ ครับผมโอ้ดูเขา
แล้วบ่อนี้มันจะไม่ได้กินน้ำด้วย
โอ้เขาห่วงลูกเขาสัญชาตญาณเนาะ
มันดุมันดุ ครับ
โอ้เขารักเขารักกว่าคนอีกเนาะครับเนาะ
ครับ
เขาเขารักลูกเขามากเลย สัตว์
ก็อันนี้ก็อีก
อู้
อีกสามอาทิตย์สี่อาทิตย์เออประมาณเดือนหนึ่งอ่ะ
มันเหมือนหนูบ้านเราไหมครับหนูนาหนูอะไรมันมันอัน
เหมือนกัน
เรื่องเหมือนกันเนาะ
เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าเขาเริ่มพวกที่เขาเลี้ยงเขาเริ่มมาจากหนูหนูนาเราเนี่ยแหละแต่เพียงแต่ว่าบางเขตอย่างโคราชเนี่ยมันจะเป็น
อ๋อ
คล้ายๆหนูป่านะมันมีเป็นหนูภูเขาอ่ะตัวมันจะใหญ่
โอ้
ทีนี้เขาเริ่มมาเลี้ยงแล้วพัฒนาสายพันธุ์มาเรื่อยไง
ครับ
มันก็เลยเป็นแบบ พันธุ์ที่แบบว่า ไอตัวใหญ่และก็ยาว
อืม
เนี่ยที่เขาพัฒนามา
แล้วพ่อพันธุ์เริ่มแรกนี่คือทางนู้นบอกเอ่อที่เอามาเริ่มแรกเลยพ่อพันธุ์เก่า ว่าอยู่นี่มั้งครับ
พ่อพันธุ์เก่าก็นี่
โอ้ตัวที่
แม่ตัวนี้
อ๋อ
ตัวผู้อยู่นี่
โอ้ เขาเขา
คือ ผมเกี่ยวข้าวได้อย่างนี้นะผมก็เอาห้นูป่ามาผสมด้วยนะ
โอ เริ่มโอ้เริ่มตั้งแต่เลี้ยงตั้งแต่นู่นบอกตั้งแต่ช่วงเกี่ยวข้าวนี่บอก
ครับ
โอ้นี่พ่อเขาบอก
นี่ ครับนี่
อืม
นี่คือตัวแรกที่ซื้อมาในข้อพันธุ์เนี่ย
จับให้เขาอยู่ด้วยกันอย่างนี้บอกครับผสมกัน
ครับครับอันนี้ตัวเมียท้องแล้วรอคลอดเนี่ยมันจะคลอดแล้วเนี่ย
จะคลอดแล้วก็เอาออกบอกครับ
ก็ไม่ออกก็ได้ครับ ถ้ามันคุ้นกันอย่างนี้แล้วไม่ต้องเอาออกก็ได้
แล้วแล้ว อ๋อ แล้วเวลาจับเนี่ยใช้เครื่องมือบอกหรือยังไงครับ
ครีม นู่นครับครีม
โอ้จับจับเขาเลยบอก
จับหาง
อ๋อจับถ้าเอามือจับไม่ง่ายไม่ได้เนาะ
คือถ้าบางตัวมันเชื่องไงอย่างตัวเนี้ยมันเชื่องเนี่ยมันจับได้อยู่
ต้องจับ อ๋อ
ตัวเนี้ยมันเชื่องก็อันนี้ได้เลยนี่นะจับยกไม้ครับ
อ๋อถ้าจับอย่างนั้นอ๋ออย่างนั้นบอกครับ
ครับแต่ถ้าบางตัวเนี่ยมันเยมือลงไม่ได้แล้วมันโดดใจ
โอ้มันกัดเลยบอก
ครับ นี่ก็โดนคนเลี้ยงหนูต้องโดนทุกคน
อ๋อโดนเหมือนกันบอกเจ็บ
ครับ
โอ้ทะลุเหมือนกันหมดนะ
ก็ไม่ไม่ทะลุครับมันแค่ไอ้นี่
โอ้
มันก็เลือดออกอ่ะ
อ๋อนี่พ่อเขานะครับ
อันนี้ตัวผู้อันนั้นตัวเมียนะเราคลอดแล้วนะ
พ่ออ๋อ อ๋อท้องแล้ว เขาประมาณ กี่กี่เดือนครับเขาท้องครับรู้สึกว่าเขา
ประมาณ
ไม่นานนะเนาะ
ไม่นานครับ
โอ้โหนะครับ
ก็ประมาณ
เดี๋ยวมันสำปะหลัง
ยี่สิบกว่าวันหรือเปล่า
ก็เอาให้เขากินง่ายๆอย่างนี้นะครับเนาะ
ครับ
เขาธรรมชาติของหนูครับ
ใช่ครับ มีมันสำปะหลังแล้วก็มาโยนใส่เลยนะเขาก็จัดการเอง
อ๋อ
อ้อยเขาก็ผ่าครึ่ง
ผมผมเคยไปดูแบบนี้แหละสี่สิบโบครับอยู่แกใหญ่ครับ
ผ่า
แล้วผมกลับไปดูอีกทีเขาบอกว่าหนูหายหมดครับ
เป็นไร
แมวครับแมวกินหมดก็ ไม่รู้ยังไงเขาเปิดไว้ไงว่ามันแมวมันแมวมันเข้าไปเข้าไปกัดหนู
อ๋อ
เขาใส่อย่างนี้แหละ
แต่ว่ามันต้องปิดไว้อย่างนี้แหละ
แต่เขาเขาไม่ได้ปิดได้ยังไงไม่รู้แมวเข้าไปได้ยังไงไม่รู้
โอ้ถ้าไม่ปิดแล้วก็เรียบร้อยครับ
โอ้แมวแมวอันตรายเนาะ
ครับ
โอ้ยใหญ่ๆอย่างนี้แมวก็เอาเหมือนกันนะครับ
แต่บางทีใหญ่เกินมันก็กลัว
โอ้นี่ก็มีลูกเหมือนกัน
ครับนี่
ดูครับโอ้
ลูกหลายข้ออยู่นี่หลายบออยู่นี่นี่ก็ลูก
โอ้ ก็ให้เขาอยู่จนจนโตเลยบ่ครับเนี่ยหรือค่อยจับเอง
ก็ประมาณเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งก็
จับเดือนหนึ่งก็เอาแม่เขาออกบ่
ใช่ครับก็จับลูกไปคุ้น
อ๋อจับไปขุนด้วย
ครับ
อันนี้ก็ลูกเหมือนกันเนาะ
อันนี้อันนี้คลอดตัวหนึ่ง
อ๋อ
อีกตัวหนึ่งก็ท้องอยู่ มันไม่มีบอจะใส่แล้วผมก็เลยไม่ได้แยกเลยเนี่ย เนี่ยตัวนี้ตัวเมียนี่ตัวผู้
อ๋อ
นี่อีกตัวหนึ่งก็อยู่ในกรงนี่แหละ คลอดลูก
เป็นอาชีพเสริมอย่างดีเลยนะครับเนาะเป็นอาชีพที่ว่า
ครับ
ดีแล้วนอกจาก
ก็มันไม่ต้องดูแล
เป็นช่างแล้ว
วันหนึ่งอ่ะเราให้อาหารแค่ครั้งเดียวเนาะ
ครับ
ตอนเช้าก็ได้ตอนเย็นก็ได้เวลาเดียว
อืม
เลิกงานมาเนี่ยค่ำๆก็ให้ตอนไหนก็ได้ แค่นั้นเองกับน้ำ
วันนี้
เราต้องดูน้ำ
วันนี้วันนี้ไปเกตแถวไหนครับเนี่ย
ก็บ้านโคกวัดครับ
อ๋อเกตยังไม่เสร็จวะ
ก็ถมเรื่อยๆครับบ้านโคกวัดกับบ้านรุนทีมงาน
อ๋อ ทีมงานเดียวกันเนาะ
ตะแก๊ส
ทีมงานตะแก๊สป่ะ
<laughs> สนใจถมดินก็ทักมานะครับ
ผมผมก็เอาเอาไปเทในบ้านพ่อเนาะ
ครับ
โอ้
เปิดดูได้ครับเปิด
อันนี้คือ ต้องต้องระบายอากาศอย่างนี้หรือเปล่า
ครับมันต้องเจาะ
ถ้าถ้าทึบมัน หายใจมัน
คือเวลามันมันฉี่มัน
โอ้กลิ่นมันเนาะ
ครับกลิ่น
กลิ่นมันฉุนเนาะ
ครับ
โอ้
เดี๋ยวจับจับฟ้าไปหนึ่งพี่
โอ้ครับมันกระโดดครับ
ครับอันนี้มันดุอันนี้ก็
โอ้ลูกมันมีบ่มันถึงกระโดด
อันนี้ลูก
โอ้ครับโอ้มันโหดครับ
ครับ โหด ในลูกเขา
โอ้ตัวนี้โหดเนาะตัวนี้
ใหญ่แล้วเนี่ยลูกคานแล้วเนี่ย มันห่วงลูกนั่นนะ
โอ้ ดูมันกัดไม้ดีมันกัดไม้เข้าด้วยนะ
ครับ เข้าครับ มันห่วงลูกมัน เนี่ยบ่อลูก
โอ้
ไอ้ไอ้นั่นก็ลูกอันนี้ก็ลูกเหมือนกัน
ลูกตะแก๊สเนาะ ครับผมครับอันนี้เขามาซื้อหนูป่ะครับ
ผมบอก
เขามาเขามามา
ได้ไหม
มาซื้อหนูเขามาซื้อหนูครับ
ตาติดไหม ฮะ
สุยาง
เบิดทุกอย่าง
เออบ่มีร่างเป็น
อันนี้ก็ใช่ป่ะ
แม่นไฟมันช็อตลงกราวเปล่าวะ
อ๋อ ดูลูกเขาครับตัวนี้ตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่โอ้เนี่ยเขาหัวเหมือนกันเนาะ
ครับ การนี่ห่วงกันนี่ตัวนี้กัดผมดูด
กระโดดใส่แล้วป่ะ
ใช่ครับ
ครับผม
มันตื่นเสียง
ครับผมครับครับ ครับช่างเขามาซ่อมรถบ่ ครับขอบคุณมากช่างตู่ครับผมขอบคุณครับครับผมครับ
ครับครับ เขามาเป่าตรง
หนูครับ
บ่เคยเห็นบ่หนูน่ะ
ครับผมไม่เคยเห็นครับ ไปไหนครับช่างบอมครับ ป๋า
ฮะ
ไปไหนครับ โอ้ถมที่เต็มเลยตัวนี้นะ โอ้ถมมาข้างหลังด้วยนี่กี่กี่รถนี่กี่รถนี่
นี่มาเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู
อ๋อนี่อันนี้หมูขุนบ่
อันนี้ขุน
อ๋อนี่ขุน
เนี่ย
อ๋ออ๋อตัวตัวนี้หนูขุนโอ้ครับผม
ครับ นี่
โอ
ถ้าเตรี้ยมถ้าใครจะสนใจจะจองเนี่ยมันก็เนี่ยแหละ
อีพีสองนะครับ โอ
หนูพวก้นี้เลย
แต่ตัวนี้พวกนี้ไม่ไม่ไม่กัดไม่โหดร้ายครับพวกนี้
มันอยู่ด้วยกันนี้ไม่ค่อยดุ
มันไม่ดุอ๋อ
ครับ
อันนี้คือติขุนแล้วให้มันมันพร้อมที่จะขุนได้แล้วใช่ไหมนี่
ก็อีกประมาณเดือนกว่า ถ้าถ้าจะขายเนื้อก็ขายได้นะเนี่ยก็รอให้มันใหญ่กว่านี้หน่อย
อ๋อเดือนกว่า อ๋อ ให้มันใหญ่กว่านี้นิดหน่อย
ใช่
อยู่นี่กี่ตัวครับเนี่ยอยู่นี่ครับ
อยู่นี่เกือบร้อยนะนี่
อ๋อไม่ขาย อ๋อ ขายขายสงกรานต์พอดีเลยเนาะสงกรานต์พอดี
ครับ เกือบร้อยตัวเลยอยู่เนี่ย
โอ้ มีกี่ข้อครับนี่หมูขุนมีสองบ่
คอกเดียวครับไม่มีเวลาทำ
อ๋อตัวนี้เหรอ
อันนี้ไอ้ที่เก็บข้าวเล้าเก็บข้าว
อ๋อ ตัวนู้นกับหนูเหมือนกันเนาะ
ครับอันนั้นก็เหมือนกัน
โอ้ทำง่ายๆเองเนาะครับ
ครับ
แต่ไม่กลัวแมวบ่นี่แมว
ถ้าหนูเยอะขนาดนี้แมวมันไม่กล้าหรอก
อ๋อแมวมันไม่กล้าปีนมันกลัวเหมือนกันบ่
ครับแมวมันก็กลัวหนูเหมือนกัน แต่แต่ทางที่ดีเราก็มีตะข่ายอย่างนี้ก็ได้เนี่ย แต่ว่าอยู่นี่มันไม่มีแมวไง
อ๋อ อันนี้ก็โอ้ตัวนี้ก็ทำ
ครับ
ฝนอะไรไม่มีปัญหานะครับนี่ฮะไปได้
อันนี้ว่าจะเปลี่ยนใหม่อยู่รอ รอเปลี่ยนของมานี่นะตรงนี้มัน
อ๋อ มันมันรั่วเหมือนกันบ่
รั่วครับรั่ว มันเป็นสังสีเก่านะมันผุอยู่
โอ้ ก็ทำแบบนี้เนาะบางที่เขาก็ทำเหมือนเหมือนกันอย่างนี้บ่ครับ หมูขุน
คือถ้าเราเลี้ยงลูกได้เยอะๆอย่างนี้นะเราก็ทำเป็นบ่อเงี้ยบ่อขุน
อ๋ออ๋อเขาทำแบบนี้บ่ครับ
ครับ แล้วแต่ความ ความใหญ่ความโตของอันนี้นะแล้วก็ปริมาณหนูด้วยเราก็บีบให้มันเล็กกว่านี้ก็ได้ บางทีพื้นที่ใหญ่เกินแล้วหนูมันวิ่ง คือมันวิ่งเล่นในนะเหมือนกับ
อ๋อ อ๋อ
ที่จริงถ้าอยากให้หนูโตเร็วมันต้องกินแล้วก็นอนนี่นะไม่ต้องวิ่งเยอะ
อ๋อก็อ๋อทำให้วิ่งอย่างนี้บ่ครับอ๋อ
ครับ ครับอันนี้มันมันใหญ่เกินนะมันเลยวิ่งถ้าใส่เยอะปุ๊บมันก็
อ๋อ
คล้ายๆกับว่ามันแย่งอาหารกันกินนะ
อ๋อหมูขุนต้องอย่างนี้บ่
ครับ ครับ
อ๋อครับครับ อันนี้น้ำน้ำเขานะครับ
น้ำครับมีสองจุดอันนี้ตัวนี้กับนู่นคอกนู่น
อ๋อครับ โอ้ครับ
ตรงหัว
ครับครับ มีสองที่นะครับ
ครับแต่แบบนี้มันเลี้ยงง่ายนะมันกวาดง่ายแล้วอากาศมันโปร่งด้วยถ้าพูดถึงถ้าใครมีที่นะ
ใช่ครับมันไม่มีมันไม่ไม่มีกลิ่นเนาะ
ใช่จะไม่ค่อยมีกิน
ใช่ครับ อันนี้ก็ใช่นะครับเนี่ย
อันนั้นก็คลอดลูกเหมือนกัน
โอ้อันนี้ช่างขยายขยายออกไปเรื่อยบ่
ครับ
นี่อันนี้ถมที่ไว้จะเตรียมขยายบ่ครับนี่
ใช่ครับ
โอ้อย่างใหญ่เลยตัวนี้ครับ
ก็จะต่อไปนู่นครับนู่นอันนี้ก็เป็นเล้าเก็บ
โอ้
ข้าว
นี่ครับ โอ้ยเราเก็บข้าวบ่
เนี่ย อันนี้เราเก็บข้าว
อ๋อ
เก็บของ
เลยเก็บของเก็บอะไรด้วยอ๋อ
ครับ
เป็นโรงพักนะครับเนาะโรงเก็บอุปกรณ์นะครับ
ครับ
เก็บวัตถุ โอ้ดูอันนี้ก็ใช่ป่ะ
อันนี้ก็ใช่ครับยาว ว่าจะทำนู่นเลยเป็นโรงเรือนยาวไปนู่น
โอ้ทำใหญ่เลยเนาะโอ้
หรือกระเบื้องนี่ออกไปทำ
โอ้กระเบื้องนี่กระเบื้องนี่ป่ะ
นี่นี่กระเบื้องเนี่ยครับ
โอ้
ยังไม่มีเวลาตอนนี้
ไอ้ตัวนี้อันนี้ต่อเติมเหมือนกันป่ะจะจะเลี้ยงหนูเหมือนกันป่ะหรือว่าไม่ไม่
อันนี้ไว้ซ่อมรถตัวนี้ไว้ไว้
อ๋อ ครับครับครับ
ไว้อาชีพหลักก่อน
โอ้ช่างตู่ครับดูเป็นบทดูเป็น พื้นพื้นความรู้เนาะ
ครับ
ท่านเนาะ
เลี้ยงง่ายครับหนูเลี้ยงง่ายอยู่
ดูเป็น ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณอีกครั้งครับผม
ครับ ครับครับ
ขอบคุณครับ อันนี้อันนี้มาเรื่อยๆเนาะครับนี่เนาะครับ ต้อง
จับได้แต่หางแต่ว่าลูกไม่ได้
ต้องมีเวลาเล่นกับมันใช่ไหมครับถึงจะคุ้นครับอ๋อ
ใช่ มันก็เชื่องอยู่นะเนี่ย
โอ้ตัวอันนี้ตัวตัวตัวเมียบ่
ตัวผู้ครับ
ครับครับ โอ้ต้องมีเวลาเล่น
จับได้เฉพาะบางตัวเพราะว่าเราไม่มีเวลาไปอันนี้ ไม่มีเวลาไปเล่นกับมันอันนี้นะ
อ๋อครับ
แต่มันก็จับได้จับหางจับอะไรยกขึ้นมาได้อยู่
มันไม่วิ่งหนีเลยเนาะครับมันไม่วิ่งเลย
พวกนี้มันจะไม่ค่อยวิ่ง
โอ้ถ้าเป็นหนูหนูป่าหนูนานี่ไปแล้วครับมัน
วางไม่ได้แล้วไปแล้ว
พึบพึบแล้ว
เดี๋ยวมันจับเราได้เหรอ
แก้มเหล่ามันนะ กี่กิโลครับตัวนี้ประมาณ
ตัวนี้แปดขีด แต่ก่อนเกือบโลนะมันผอมลงนะนี่ไม่รู้เป็นไรมัน
มันเหมือนหนูสิงนะครับเนาะป่ามันเนาะ
เนี่ยตัวใหญ่อะนี่อันนี้พันที่ซื้อมาตัวแรกเลยนะนี่
บ่
สามตัวน่ะ
แพงไหมครับซื้อพันมัน
สามตัวพัน
สามตัวพันหนึ่ง
ครับ
โอ้ปากเขานี่ครับผม ผมจับได้ไหมเนาะ
ได้ลูกได้
ไม่กล้าจับแล้ว โอ้มันเร็วเนาะครับเนาะมันเร็วไหม มันเร็วด้วยนี่ปั๊บปั๊บปั๊บเลยครับ เขาเขาใส่เขาใส่แค่สองชั้นแค่นั้นบ่เนาะ
ใส่สองชั้นครับ
ครับครับ
ชั้นเดียวมันกระโดด
อาหารนี่บอกอาหารนะครับนี่
ครับอาหารเนี่ย
เป็นเป็นอาหารของหนูโดยเฉพาะป่ะครับ
อาหารหมู
อาหารหมูเรานี่นะ
อาหารหมู หมูให้นมลูกอะนะ
อ๋อ ครับครับครับ
โปรตีนมันจะสูงโปรตีน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนั้น
อ๋อเขาจับแบบนี้เนาะช่างตู่เนาะ ครับผมครับ อันนี้อันนี้ท่อทะลุหากันบ่
อันนี้ทะลุหากันตอนแรกก็กั้นอยู่มันมันพากันเคลียร์เคลียร์เคลียร์ออกมันทะลุหากัน
อ๋อทะลุทะลุหากันถึงเฉพาะตัวนี้บ่
สองบ่อครับ
อ๋อทะลุกันท้องบ่อนี่บ่
เฉพาะสองบ่อนี้
อ๋อครับ ครับผมครับผมผมอันนี้กระเบื้องจะมาทำอะไรอีก
เป็นห้องนอน อะไรกู
กี่กิโลครับท่าน มะม่วงบ่ กี่กิโลครับ
มันโดนน้ำปูนนะ
ของกี่เดือนครับ ครับผมครับ